สวัสดีปีใหม่ครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมสำหรับท่านที่อยู่ที่บ้านก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับท่านที่ต้องเดินทางก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ปีนี้ยังคงอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันครับผมพวกเราสู้ๆครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปีนี้ก็ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สมหวังในสิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนานะคะ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
Wish you a very happy new year to you and your family. Please take care of yourself and stay safe. Bye bye.
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับปีหกสี่ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขหลาย ๆ ครับ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่เดินทางนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ใช้รถใช้ถนนนะคะ อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะ
Happy New Year!